นี่เราท่านหมานะ หมาก็อยากไปด้วยนะ โอ้หมา
ไปด้วยสักหน่อย
หมามันจะหัวเน่าแล้ววันนี้ โอ้โอ้หมาหัวเน่าตุตุกลิ่นมาแล้ว กลิ่นเหมือนหมาหัวเน่าเลย ตุมากเลย เน่ามากเลยหัว หัวหมาเน่า โอ้ ไปเดี๋ยว ออกเดินทางไปซื้อพวกน้ำข้นน้ำแข็ง แล้วก็ ของอะไรต่างๆเอาไว้นะท่าน โอ้ยอดีมาวาง บอกอายุตะกร้าเอิร์ด หัวกันลบอีดนะ เดี๋ยวก็ไปบ้านเขียวก่อนนะท่าน เห็นว่าเพิ่นหาแมงกินูนได้เดี๋ยวไปเอาแมงกินูน เราก็มาบ้านเขียวบอกเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปได้
อืมเพิ่นรู้อยู่เพิ่นไม่ใช่เด็กน้อยเนาะ
เออ วันนี้หยุดไปก่อน
ลุงเพิ่นรู้เพิ่นไม่ใช่เด็กน้อยเพิ่นไม่ใช่ลุงประสาน เราก็ได้ เขาโตแล้วเนาะ
นี่ก็มาบ้านเขียวนะท่าน ส่วนพี่ชายคนบ้าเห็ด สองคนที่มาช่วยงานเราเมื่อวานเนี่ยเพื่อนก็ หยุดนะวันนี้ บอกว่าหยุดนะท่านเพิ่นได้แมงกินูนหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อนว่าได้แมลงหรือเปล่าจะได้เป็นของฝาก ทำอะไรกันนะ ฮะ ไข่มดแดงบ่
ย้อนไหน
โอ้
เยอะ เปิดสมองก็จุลองแกงก็เบื่อเลย
เออ
นี่คือตะกองนะ
เย่ไข่มดแดงขาย
ขาย
โอ้
ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาท โอ้ไปหาเย่ไข่มดแดง
ตลาดมันร้อนเลย
เออ ไปไปหาหมอหรือเปล่า
อืมไปไปไม่ไปสอง
ไม่ไป
อีกสองสามวันค่อยไปทำงานจิตอาสาสองสามวัน
เอาอีกสองสามวัน
อืม
เออ
ให้นี่ก่อนให้ดีก่อนไอ้เขา
ให้หายดีก่อน
อืม
เออเอา
มันร้อนเลยมันยิ่งอันนั้นนะ
มันเป็นอะไรสรุปนะ
มดแดงกัด
อ๋อมดแดงกัด
แก้ว
โอ
รถตำรวจ้ไหน
มดแดงกัด
ไอ้ลูกขึ้นละ
อืม
เท่าละไอ้ผู้เรียกมอเยอะ
ดมได้ดินอ่อนจีไรเป็นจีรถมั่วเลยครับ
ลาที่รถมั้ง
อามีเอาซอมีไหน
โอ้ย
ที่ก้อยช่วงก็ช่วง
เพื่อนมาหานะทุกท่าน อ่ะเพื่อนเพื่อนมาหา นี่จุดที่ถมที่ไว้นะพี่น้องเอ้ย จุด
ให้คน
จุดที่ถมที่ไว้ทำ ถ้ามีเงินคนบ้าเห็นเพื่อนว่าจะเก็บเงินจากการทำ YouTube เนี่ยสะสมไว้ทำบ้านน็อกดาวน์ อยู่ตรงนี้ ทำอยู่ตรงนี้ เออแต่ว่าจะไม่ได้ทำยกพื้นนะ อาจจะทำแบบ อ่าเทพื้นเหมือนบ้านน้องอาม แต่ว่าเป็นน็อกดาวน์เล็กๆหลังเล็กๆก็ปักล็อกนะฮะ อันนี้เป็นสระสระน้ำที่เพิ่นขุดด้วยมือเอานะท่านไม่ได้ใช้รถแมคโครนะ นี่ขุดด้วยมือเอา อืม
โอ้เจ้าของ
ว่ามันมีประเด้
มองลองคุยดูเจ้าของอะไรเจ้าบ้าน
แต่กูเสียดงก็หัวกระตาแต่เออแต่กูเสียดง
อืมเอา
แต่ค่อยเป็นเสียบาทหัวนี่
แล้วแล้วแล้วติดลบแล้วแล้ว
หักไปติดลบอันไปดังไปจื้อไปโหกันนี่เลยเนาะ
เออ ติดลบอยู่ ถ้าเบิกล่วงหน้าอีกก็ติดไปเรื่อยๆอีก
ติดลบอยู่หนึ่งวันเลย
ยังมาไปเปิดทำงาน
ตู้เลยเจอลงไปเลยมันปลาเลย
เจอดงหมอ
เอ้าผมเปิดไฟเจอลงไปแล้วมาเป็นนี่ผมเปิดนะ
อ๋อเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวอีกสองสามวันจะไป อ่า
เป็นการรถมาอีกไหน
อืม
ไปเลย เออ
อ่ะทุกท่าน ก็เอากับพงกับข้าวมาให้แล้วก็ เอ้า วันนี้ก็หยุดงานนะทุกท่าน ส่วนวิศวะก็ เพิ่นไปแย่ไข่มดแดงแล้วมดแดงกัดเพิ่นเป็นเป็นจุดดำๆอัน อันแมงกินูนล่ะ
เอ้าค่อยลืมเนาะเจ้าก็ไม่ซื้อเอาข้าวมาหน่อยดิ
ข้าวอยู่ไหนข้าวนะ
ไม่รู้ไปเอาข้าวสารไปไหนก็ยังไม่รู้เลย
เอาข้าวสารมาให้ เอาข้าวสารแล้วก็กับข้าวอะไรมาให้ เอาให้ทีละนิดเอา ให้เยอะ มันหมดเร็ว แล้วก็ปลา
ใช่เลยนะเสียเกียร์อะไรพูดให้โอน
แบ่งกันกินนะทุกท่าน อืมเอาข้าวสารแล้วก็ปลามาให้ ไปกินเพราะว่า แบ่งแลกกับแมงจีนูน ก้านแมงจีนูนมาเมื่อคืน ไปหา นะครับก็เอากุ้งมาให้นะเอาก้อยกุ้งมาให้ นะ เอาก้อยกุ้งมาให้ ไอ้แมงจีนูน
บัวผายโจ
โอ้แมงจีนูนได้เอา พอได้ฝากได้ต้อนนะพี่น้องเอ้ย
แล้วถ้าลุงแกไปก้านนะ
ได้มากวดโคกนึงนี่แมงจีนูนนะ
ซื้อเขาก็เป็นป้าซื้อพี่สาวจะซื้อวันนั้นนิดเดียวเองร้อยหนึ่ง
อืมแมงจีนูน ของหากินยาก ขวดโค้กนี่อยู่บ้านไม่เก็บไปให้แก เห็นมีอยู่ ไปเราก็จะไปกุสุมานต่อ เราไป ซื้อหัวหารนะท่านหัวหารมาต่อกุ้ง จะต่อกุ้งไว้รอ เผื่อเพื่อนมาจะได้กินกุ้งสด ไปต่อกุ้งก่อน แต่ว่าหัวหารมันหมดก็ต้องไปซื้อหัวหารก่อน
โอ้ทำไมขมปากเลย
โอเคครับผม ฝากไว้ที่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ